มาพี่น้องมากินข้าวกันครับผมมื้อนี้
ซื้อของมาตำ
ยามมื้อแลง
แตงโมหมูสามชั้น
แซ่บๆหลังจากเลิกงานครับ
มะกรูดมี
อยู่กับเมียจ๋าแล้วก็คุณป้าคือเก่ามื้อนี้เพิ่นแกงไอ้แกงอะไรคุณป้านี่ ไม่ใช่แกงผัด
ผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุก
กรอบ
น่ากินมากครับเนี่ย
กะเพรากรอบ
ผัดกะเพรา
ลองกินกะเพราดิลองกินกะเพราดิ
กรอบๆไหนยังไม่เป๊กเลย แล้วก็มีเมนูแกงจืดครับผมแซ่บๆนำกันเอ้าโอ้ยังไหนใหญ่ห้างครับ
เราไม่ได้เอาอะไรอะน้ำพริกเราแช่ตู้เย็น
อันนี้กะเพรากรอบพี่น้องทอดกรอบๆกันนะ
อืม วันไหนวะเนี่ย น้ำพริกอะ
เป็นไง ดีปะ
มันหายกรอบแล้ว
อันบนเมื่อกี้มันยังกรอบอยู่ แต่อันที่หมกไว้
กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง
เอาไปดิ
บังเอิญว่า
เกะกะ
คุณป้ากับเมียจ๋ากิน
เออเนี่ย
ข้าวสวยข้าวหยังบุนั่นนะสดน้ำกันนะ
กินปลาแล้วมันถูกดีนะ
อร่อยด้วย
ตัว35 บาท
อืม
ปลาดุกนี่เหรอ
อืม จานนี้45 บาท คุ้ม
ถ้าให้ผมคิดเมนูเนี่ย ไปแต่ละทีไม่ต่ำกว่า200
ก็คิดแต่ทะเลเนาะ
เออพรุ่งนี้เราก็มีแกงจืดกินกันตอนเช้า
อืม
แล้วก็
กับ
ทอด
ไข่เจียวชะอม
อืม โล่งดีอะ ทอดร้อนๆอ่ะ
หนูจะกินทั้งสองถ้วย
พริกอืม อืม ไก่อะ
ไอบีมันยังไม่เคยกินฝีมือป้าเหรอ
ทำทีหนึ่งนะที่นู่นอะ
นี่นะ
แต่ของมันอะต้องจัดเต็มต้องใส่อะไรรู้ปะกระชงกระชาย กระชายแล้วก็พริกไทยเม็ดอะ
อืม
เออ ไทยเม็ดพริกไทยสดอะ
อืม
อืม นั่นแหละ
แล้วมันก็ไม่กินพริกไทยใส่มาค่ะเสียดาย
แล้วก็เกลี่ย
ใส่ให้เป็นสีสันเฉย
เอาทำแล้วก็ มีเรื่องต้องติ มันไม่กรอบแบบไอ้ปลาดุกมันต้องกรอบกว่านี้ป้าอะไรเงี้ย มันไม่เข้มข้นไม่กลมกล่อมไม่กลมกล่อมอะไรกันวะ จะกลมกล่อมขนาดไหนวะกูก็ไม่ได้เชฟระดับ5 ดาว ปกติกินข้าวแล้วเขาจะมานะ
<laughs>
ทุ่มนึงคนยังไม่เลิกงาน เลิก2 ทุ่มใช่ไหมคนจะมา
อืม ช่วง6 โมงกับ 2 ทุ่ม
เดินผ่านหน้าร้าน
6 โมงนี่หมดแล้ว
ปลามันหัวเยอะแล้วป้าเนาะ ซื้อหัวมันมาเหรอ
เอามาว่าให้ฟิตตัวเฉพาะ
ป้าซื้อมากี่ตัว
ตัวเดียว เพราะเราก็คิดว่าเรากินกันมื้อเดียว
อ่ะ
ตัวเดียว
ตั้งสามคน
แต่กินข้าว3 จานนี่นะคนเดียวนี่
เขาไม่ได้กินปลาเยอะจังหน่อยเขากินปลาแค่2
โอ้
ชิ้นเองเนี่ย
ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันสวดจานมุกกุกนึกว่า3 ตัว4 ตัว
หนู
เอาหนูไปละเอาหนูแกงแทนไปละ
ที่ไหนได้ซื้อหัวมา
กินน้อยๆแบบนี้แหละมันแย่งกันดี
โอ้
ถ้าเธอกินเยอะๆนะกินไม่หมดอีกไม่อร่อยอีก
ทำเยอะไม่อร่อย
เนาะ
อืม
ต่อไปจำไว้
พรุ่งนี้เอาอีกเหรอ
เอาอะไรไปเหรอ เดี๋ยวบอกแล้วเมนูเดิม
พริกแกงมีอ่ะ
น้ำหนักผมตอนนี้อยู่40ก็จะเหลืออยู่30แล้วป้า กินยากเลยพี่น้องเมนูนี้มื้อนี้
สังเกตดูถ้าเราเกิดเรากับข้าวเราน้อยๆอ่ะเราจะอร่อย
เนาะ
เออวันนี้อร่อยปะ
ถามผมไหม
อันนี้ก็หัวเหรอ นี่ก็หัววะ
เออนั้นหัวมันสี่ส่วนก็นั่นแหละเนื้อก็มี
หัวทำไมเยอะจังวะ
หัว3 4 หัวเนาะ
หัวเขาผ่า เนี่ยเนื้อเนี่ย
เหรอ
เออมันติดกัน
อ่ะเนื้ออ่ะเนื้อเนี่ยหัวเนี่ยหัวกับฉันอีกส่วนหนึ่ง อันนี้ก็เนื้อเนี่ย
นั่นแหละหัวแค่สองเขาผ่าครึ่งใช่
อืมนี่ไงกินดิเอ้า เหลือสามชิ้นคนละชิ้นเอ้า
เธออย่ามาพูด
เอาไปคนละชิ้น
อย่ามาสรรหาพูดปิ๊ก
ค่ะ
เอา
ว้า หารากผักชี มีประโยชน์ไหมล่ะ ที่เคยเก็บไว้เมื่อวานอะ
โอ้ นี่เหรอ ของเมื่อวานใช่ไหม
ปอน มีแต่คนยกถ้วยซุปหนีหมดเลย ปอนต้องสั่งมาใหม่แล้วล่ะ
โอ้ กลับมาถ้วยไอ้นี่หมดเลยเหรอ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
อ้าว เนี่ย ทำไมไม่กินให้หมด แบ่งคนละชิ้นยัง เอาดิ
ป้าไปแล้ว ป้าไปแล้ว
ป้าแล้วเหรอ
เออ
เริ่มพี่น้องหั่นนี่ ไม้ตกอยู่พื้นพุ้น เมียเตะ กินเรียบร้อย ไม้ตกอยู่พื้น นึกว่าเสียบอยู่คอเสื้อพี่น้อง โอ้ย คักคักคัก เอาครับ มาถึงช่วงท้ายแล้วครับผม อิ่มเรียบร้อยแล้วกับเมนูนี่ล่ะ ผัดเผ็ดปลาดุก แล้วก็แกงจืดคุณป้า แซ่บๆ ยามแลง หลังจากเลิกงานครับผม เอา จังใดจังใดก็อย่าลืมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์เนาะ ให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผม ทางช่องเป๊กก่อนแดกครับผม สำหรับมื้อนี้แล้ว เป๊กก่อนแดกก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม คลิปหน้าไปพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้เป๊กก่อนแดกขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ